มาดูกันต่อนะครับผม ตอนนี้ ผมอยู่ที่เวทีมวยศึก Thai Fight นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีข้างๆโรงแรมสุนีครับผม วันนี้มวยจะชกแล้วนะครับ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ ศึก Thai Fight Thai Fight นะครับ Thai Fight เป็นเวทีขนาดใหญ่นะครับ ที่มี อ่า อ่า เป็นระดับโลกเลยนะครับเนี่ยระดับโลกเลย อ่าแต่แต่หนุ่มยโสไม่ค่อยดูมวยก็เลย อ่าไม่รู้จะ ไม่รู้ชื่อมวยก็เลยไม่สามารถที่จะบอกชื่อมวย ได้ว่ามีใครบ้างนะครับผม พอดีบังเอิญว่าอยู่ ใกล้เคียงบริเวณงานก็เลยถือโอกาส ทำหน้าที่ creator นะครับ มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดู เวทีมวยตอนนี้พร้อมแล้วครับที่จะระเบิดขึ้น สำหรับคืนนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นถึง ยี่สิบเอ็ด จุดสี่ศูนย์ นนะครับผมหรือสามทุ่ม สี่ทุ่มนี่ประมาณนี้นะครับผม เป็นเวทีนะครับ ข้างในเขาปิดไว้แล้วไม่น่าจะ เข้าไปถ่ายทำได้ก็อยู่รอบๆนอกถ่ายแล้วกัน เครื่องแสงสีเสียงพร้อมครับผม วันนี้ระเบิดขึ้นเอา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นครับผม อุปกรณ์ติดตั้งด้านล่างเป็น เครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับผม แรงสูงทั้งนั้นเลย การถ่ายทอดสด รู้สึกว่าช่องแปดจะรายงานนะครับวันนี้ จะถ่ายทอดสดช่องแปดเวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นนะครับผม ศึก Thai Fight ที่อุบลราชธานี ถ้าบริเวณรอบๆก็จะเป็นตึกสุนีครับตึกสุนี อันนี้คือโรงแรมสุนีทาวเวอร์นะครับผม โรงแรมสุนี หนุ่มหนุ่มยโสจะไลฟ์สดคลิปละสามนาทีนะครับ ก็จะตัดเป็นคลิปใหม่ให้ชมกัน ชมกันจุใจครับวันนี้หนุ่มยโสจะรายงานสดตอน สิบแปดนาฬิกาด้วยนะครับ เพราะอยู่ติดบ้านเลยนะครับ อยู่ติดบ้านอ่า ก็ถือโอกาสมาดูมวยเลยวันนี้ ไม่ได้ดูนานแล้วนานแสนนาน เวทีขนาดใหญ่นะครับผมนี่ ศึก Thai Fight มีนักมวยหลายคู่ครับผม ระดับโลกนะครับมาชกกันที่นี่ จังหวัดอุบลราชธานีครับเรียนเชิญ ทุกๆท่านนะครับที่ชอบมวยชอบไม้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดใกล้เรือนเคียง เข้ามาชมมวยกันได้เลยนะครับที่ บริเวณข้างๆโรงแรมสุนีทาวเวอร์ขอบคุณที่ติดตามครับผม